ส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะได้บูรณาการทุกภาคส่วนในการจัดหน่วยเคลื่อนที่ที่ครบวงจรบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนที่อำเภอวังยางค่ะ ที่โรงเรียนวังยางวิทยาคมอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมบูรณาการหน่วยบริการเคลื่อนที่ของจังหวัดนครพนมซึ่งประกอบไปด้วยโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพ่ออสวและกะโครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครพนมค่ะก็มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็พี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ค่ะสำหรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จัดขึ้นเพื่อให้บริการและก็แก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแก่เกษตรกรอย่างรวดเร็วและก็ตรงตามความต้องการโดยบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานด้านวิชาการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในงานก็มีการให้บริการด้านการเกษตรแบบครบวงจรบ่ว่าสิเป็นคลินิกพืชคลินิกปศุสัตว์คลินิกประมงคลินิกชลประทานโดยมีเกษตรกรและก็พี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมประมาณร้อยคนค่ะ
ค่ะซึ่งในโอกาสเดียวกันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมได้มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิอาสาพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสวออกให้บริการประชาชนเพื่อให้บริการตรวจรักษาทางการแพทย์แพทย์แผนปัจจุบันทันตกรรมแพทย์แผนไทยการตรวจสุขภาพเบื้องต้นการให้คำปรึกษาด้านสาธารณสุขและการมอบชุดยาสามัญประจำบ้านเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงและก็ยั่งยืนโดยในโอกาสเดียวกันนี้ก็มีการเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่จังหวัดนครพนมโดยมีการจัดบูธให้บริการจากส่วนราชการระดับจังหวัดตลาดนัดชุมชนและการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดและก็มีการมอบความซอยเหลือแก่ประชาชนโดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมมีการมอบทุนอุปการะจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์บ้านเด็กและก็ครอบครัวจังหวัดนครพนมก็มอบเงินสงเคราะห์ให้เด็กในครอบครัวที่ยากจนสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครพนมมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรหรือว่าสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ศูนย์วิจัยและก็พัฒนาประมงน้ำจืดนครพนมและก็สำนักงานประมงจังหวัดนครพนมมอบพันธุ์ปลาสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมมอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสจำนวนกว่าหนึ่งร้อยชุดในงานนี้ค่ะ